ครับ สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูอัมเมร่ากันนะครับ เนื่องจากวันนี้ฝนตกครับข้างนอกเฉอะแฉะหมดเลย จึงขอถ่ายในห้องนี้ครับ อาจจะคับแคบไปหน่อย มุมมองอาจจะไม่ค่อยจะ สวยสักเท่าไหร่นัก นะครับ ก็พาดูคันนี้เป็นสีน้ำตาลประกายทองครับ สียังสวยๆเงาๆครับผม เป็นสี VIP ด้วยครับถ้าจอดในที่ร่มก็จะเป็นสีน้ำตาลดำๆโดนแสงไปก็จะมีประกายทองขึ้นมาครับ ไฟหน้าผมก็ขัดให้ใหม่ครับผมใสๆคันนี้เป็นแม็ก 17 นะครับ ภาษีมกรา64ครับ ใช้ยันปีหน้ากันเลย นี่นะครับล้อมียาง แตกไปยางหนึ่ง แม็กครบ กว้างมากครับสำหรับ Eco Car อัมเมร่าคันนี้ ผมเดี๋ยวพาชมข้างในครับ นี่ครับข้างใน อาจจะมืดๆหน่อยครับถ่ายอยู่ในห้องไม่ค่อยเห็น ข้างในคอนโซลก็เป็น เบาะผ้าครับเกียร์ธรรมดา นี่ครับข้างหลัง กว้างครับ คันนี้มี นี่อีโคคาร์ถือว่าเป็นของหายากเลยทีเดียว มีเท้าแขนวางแก้วได้ด้วย ครับไปดูเบาะหลัง ดูกระโปรงหลัง เปิดให้เบาะ ครับมาต่อที่กระโปรงหลังครับ นะครับข้างหลังกว้าง เป็นรถที่น่าใช้คันครับ อัมเมร่า พาดูห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องครับก็ตามนี้เลย